สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังปักหลักอยู่ที่บ้านของแจ๋วกัลยาค่ะ นอกจากบ้านของเขาเนี่ยจะมีบัวที่สวยงามแล้วนะคะ เขายังมีสับปะรดสีที่สวยงามอีกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ค่ะ นอกจากจะมีสับปะรดสีสวยๆงามๆให้ชมแล้วนะคะ เขาก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่คือหนวดฤาษีค่ะ โอ้ไม่ใช่ เคราฤาษีค่ะ แล้วก็นี่คือ คนนี้คือเจ้าของบ้านเจ้าของสวนคุณแจ๋วกัลยาค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปชมนี่เลยค่ะ สับปะรดสีแล้วก็เคราฤาษีนะคะ ซึ่งมีโอ้โหเยอะแยะมากมาย อดใจรอสักครู่นะคะ จริงๆแล้วแจ๋วกัลยาเป็นลูกคนสุดท้องของคุณพ่อบุญรอดนะคะ เราเป็นพี่สาว แต่เราน่ะขี้เกียจไม่ขยันเหมือนยายแจ๋วหรอก เดี๋ยวดูสับปะรดสี นี่สับปะรดสี ดูสับปะรดสีก่อน สวยค่ะ โอ้นี่ ตรงนี้ก็สวยค่ะ สวยงาม
นี่จะตก
อุ้ยนี่
ยังไม่จัดยังไม่สวยงามเท่าไหร่
เออ
สับปะรดสีเขาจะชอบแนวโล่งๆกับต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีใบที่ร่วง เพราะว่าถ้าร่วง ถ้าต้นไม้ที่ใบร่วงมันจะหล่นมาตามกาบตามอะไรมันจะเน่าเนาะ
เน่าแล้วใบมันจะเปื่อยเปล่า
ใช่ มันจะเกิดเชื้อรา เขาจะชอบถ้าจัดนะ จะเป็นพวกแนวอย่างเงี้ย
คือให้โล่งๆ
โล่งต้นหมากต้นอะไรก็ได้
ใบต้องอย่าร่วงใส่
ใช่
ถ้าใบร่วงใส่คือต้องรีบเก็บเนาะ
ใบ ร่วงใส่ต้องรีบเก็บ
นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรสับปะรดสีแดงกัน สีแดงว่ะ
ไม่รู้ชื่ออะไรตัวอะไรหรอกเยอะ เพราะว่าตอน
จำไม่ได้
ยังจำไม่ได้
ชื่อมันหลากหลายสายพันธุ์โพดเนาะ
วันนี้วันเสาร์หยุดแต่ว่าต้องไปงานมุทิตา
นี่ค่ะนี่ก็สวยค่ะ
อันนี้
ครู สอนเทคนิคอยู่ ในเมืองเหรอครับพี่
นี่
ที่เขาจัด
พวกนี้
สวนป่ารีสอร์ทครับ
วางไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็แตกกอไม่ต้องใช้
แล้วกับเพื่อนไว้นู่นน่ะ
แต่อันเนี้ยเยอะของฉันอะแต่ฉันมีไอ้ต้นนั้นอะสี
เพื่อนไว้
พวกนี้ถ้าเราจะปลูกอ่ะใส่พวกอันนั้นก็ได้ใส่กระถางหรือไม่ก็ใส่ไอ้นี้ฝาพัดลมอ่ะ
นั่นอะมีต้นเดียว
พวกนี้ถ้าจัดมันจะเหมาะกับ
เฮียบาสก็เป็นเหมือนกันเนาะ
พื้นล่างๆอ่ะ
อืม
เนี่ยให้มันคลุม
อืมอืมอืมให้มันเป็นฐานมัน
ใช่
มีโอดีด้วยไม่ใช่เหรอพี่
อันนี้ก็สวย
อันนี้เพิ่งสั่งมาเนี่ย
ไหนนี่นะ
พี่ทานผลไม้ครับ
เพิ่งแยกเพิ่งปลูกแต่แก อันนี้เพิ่งแยกเพิ่งปลูก
เก็บหรืออะไรเนี่ยนะพี่
ฉันต้องไปซื้อไอ้กาบมะพร้าวอีกนะนี่กาบมะพร้าวฉันไม่มีแล้ว นี่ไงทำไมเองไม่แยกออก
นอนร้องไห้อยู่เนี่ย
ฉันขี้เกียจฉันก็ไว้ให้มันเป็นอันนั้นก่อน ให้มันเป็นทรงสวยๆก็ได้
นี่เหรอ
เพราะว่ามันเยอะพวกนี้มันสับปะรดแดดไม้แดด
อันไหนแดดพวกนี้นะ
แต่นอนได้ยังไง
พวกเนี้ยแดดถ้าเขาอยู่ในร่มเขาจะเขียว แต่ถ้าเราเอาไป
อันเดียวกันกับไอ้ตัวนั้นใช่ไหมอ๋อฉะนั้นมีแล้ว
ใช่ใช่ แต่ถ้าเรา
นี่เราลูกมันยังสวยเลยเนี่ยใบมันสวยๆจ้ะเนาะ อันนี้มันชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรจำไม่ได้ต้องไปหาชื่อก่อน
เออ
บันทึกไว้อยู่เขียนไว้อยู่
เบนเองช่วยจำชื่อแม่เองหน่อย
เว้นแกะอันนี้ให้
ไอ้นี่ขนมพี่ออก
อืมอืมอืม
เนี่ยนี่ลูกมันเนาะ
อืมอืม
เนี่ยมันมีดอกสวยอย่างนี้เลย
ทางนี้จะเป็น
โอ้ สับปะรดสีอะไรนะ
ทิเลนเซีย
กลางอากาศ
เป็นไม้รากอากาศ
รากอากาศ
ก็คือแขวนไว้อย่างนี้เดี๋ยวเขาก็โต
อ๋อไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่น้ำใส่อะไรเลยนะ
ก็รดน้ำ ตามปกตินั่นแหละ
อืม
เนี่ยเขาก็จะแตกอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่เขาอยู่ในตระกูลเดียวกันก็เขามีดอก
เอออันนี้
เขาจะมีดอกออก
แหละเหมือนสับปะรด เหมือนสับปะรดที่เรากิน
แต่อันนี้เขายังไม่ออกดอก
ไหนดอกมันอยู่ตรงไหนนี่
แต่มันยังไม่ออก
อ๋อเหรอ
ดอกเขาจะมีสีม่วงสีแดงสีอะไร
อ๋อแค่รดน้ำอย่างเดียวปุ๋ยล่ะ
คือจริงๆพวกนี้ก็ ถ้าสับปะรดสีเขาไม่ค่อยเน้นปุ๋ยเท่าไหร่มันจะทำให้ฟอร์มมัน
ก็เรียกว่าสับปะรดกลางอากาศ
เขาเรียกทิลแลนเซีย
ทิลแลนเซียทิลแลนเซีย
แขวนไว้ก่อนยังไม่ได้จัด
อันนี้ก็ซื้อแกมานะ
ฮะอันนี้เราขยายเองเราซื้อมาแล้วมันก็งอกเนี่ยเราก็แยกเนี่ย ถ้าเราจะขยายเราก็แยก
อืม อันนี้
แงะออกแต่
ลวดนี้ก็ดัดเอาเองเลย
ใช่ เนี่ยพวกนี้ดัดเอาเอง แต่ว่าถ้าเรา ไม่อยากแยกพวกนี้มันเปะกับพวกกอไม้ตอไม้พวกอะไรได้นะ
อ๋อไปประดับเป็น
ใช่
เกาะกับอันอื่น
ใช่ ไปเกาะกับไอ้พวกอย่างนี้ก็ได้ไม้ประดับไม้
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเด้อคุณแจ๋วนี่
ยังไม่ได้ตัดเอามา
นู่นเยอะแยะเลยนั่นกลางอากาศนั่นตองนองตองแดงตองนองตองแดง ปะลงปะแลงปะลงปะแลง เยอะแยะเลยนี่ดู นี่ นี่
เขาก็จะมี
มันต้องอยู่ในร่มใช่ไหม
แดดรำไร
อยู่แดดรำไร
เนี่ยเขาก็จะมีชื่อ ทิเลนเซียบาโลสอะไรนี่บาโบซา
ทิลันเซียบาโบซา
โน่นทางโน้น
นี่เยอะแยะเลย นี่ค่ะโรงเรือน
เนี่ย แขวนไว้อย่างนี้ก็สวยกับ
เออนี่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 
ถ้าใครมี แต่อันนี้ยังไม่ได้จัดให้มันสวยงามแค่
ใส่ด้วยกันเนาะ
หรือว่าถ้ามีฝาพัดลมเก่าๆเนี่ย สับปะรดสีพวกนี้มันเป็นไม้อากาศเนาะไม่ต้องใช้อะไรเราแค่มา
เออเรามีแล้วอันหนึ่งเราแขวนเดี๋ยวเราจะไปจัด
เกาะไว้เดี๋ยวมันก็แตกของมันเอง เนี่ยพวกอย่างเงี้ยเขาจะแตก เนี่ย เราก็เอา เคราฤาษีอ่ะ
ให้เอาเคราฤาษีไปเกาะขอบมัน
ใช่ เนี่ยแต่งแต่อันนี้เราไม่ได้แต่งก่อนไง
ก็นี่ไงก็ใส่ตรงลวดก็ได้ตัว
ไม่มันจะไม่สวย
ใช่ไหม
มันต้องเนี่ยตามช่องมันแล้วให้เขาห้อยให้เขาเต็มให้มองไม่เห็นกระถางอ่ะ เราจะทำเป็นม่านนี่กำลังทำเป็นม่าน เนี่ยร้อยเป็นม่านแล้วมันก็ยาวมาเป็นม่าน
โอ้ยแต่เรามันมีแต่น้ำบาดาลอ่ะมันรดไปมัน ที่เอาไปปลูกอ่ะมันก็ไม่เห็นเคยรอดนะ มีแต่บาดาลทั้งนั้นเลย นี่ไอเดียในการแต่งของเขานะ
อันนี้แขวนไว้ก่อนยังไม่ได้จัด ก็กะจะแยก สับปะรดสีไปทางนู้นเพราะพวกนี้มันต้องรดน้ำทุกวันมันจะไปโดนสับปะรดสี
ไอตัวไหนรดน้ำ
ไอเนี้ย
อ๋อ
พ่นน้ำให้เขา
นี่ไอเดียในการแต่ง โอ้ยแสงย้อนแสง ย้อนแสงแสงไปทางไหนวะเนี่ย
คือจริงๆพวกนี้น่ะ วางกับพื้นวางเป็นชั้นๆเขาจะชอบเหมือนจัดสลับนี่ให้มันเนี่ย
อืม
มีตอมงตอไม้อะไรไปเกาะตอไม้ก็ได้
นี่ต้องจัดแบบนี้ ไอเดียในการแต่ง
แมวใครก็ไม่รู้ เป็นแหล่ง
เมียวเมียว เนี่ยดูดิเนี่ย
ดอก ฤาษีเยอะ
คือเคราฤาษีอ่ะเราไม่ได้ดูแลดีเพราะว่าเนี่ยมันก็เลยดำๆทีนี้ก็เลยต้องมานี่ใหม่ก็เนี่ยมารื้อทำใหม่ ตัดไอ้ดำๆออกคือถ้าเคราฤาษีถ้าหนูไม่สางไม่อะไรเขาน่ะ
อืม
เขาจะพันกันเป็นตังกระตังอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเราดูแลดีพ่นปุ๋ยพ่นอะไรให้บ้างมันก็จะเขียว จับไปมันจะไม่สากมือแต่ว่าถ้าโดยทั่วไปถ้าไม่อะไรมากก็แขวนไว้ให้มันไม่
นิยมนี่เขาแต่งเนี่ยเห็นไหม นี่เรามีพัดลมเก่าอยู่อันหนึ่ง แล้วเราจะแต่งเอาไปไว้ตรงไหนดีวะบ้านเราแดดร้อนเหลือเกิน เนี่ย ต้นนี้เรามีแล้วที่บ้านอ่ะ มีอยู่ ใส่ดินไหมเดี๋ยวต้อง
ไม่
เอากาบมะพร้าวใส่นิดหน่อยเนาะ
ต้องกาบมะพร้าวก็ได้
เหรอ
เอาไปแล้วก็เอาตัวนั้นน่ะ
ใส่เลย
เคเบิลไทก็ได้ รัดไว้
แบบไหน อ๋อรัดไว้
ก็แล้วแต่เราจะแต่งไงว่า
นี่
เดี๋ยวมันก็ขยายของมันเองเนี่ย
ของเรามีอยู่เต็มเลยไอ้ตัวนี้ที่เอาไปครั้งที่แล้วเยอะ อ๋อนี่ปูเองว่ะแจ๋วนี่
จ้าซื้อยายจินดาแผ่นละ20 บาท
เหรอ
จ้า
อืม
เราไม่ต้องไปเทพื้นเพราะว่าฝนมามันก็
ดอกนี้ดูยัง
เราโละได้ด้วยเนาะ
เรามีเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้ถ้าเขาอยู่ในร่มเขาก็จะออกเขียวๆถ้าเขาเจอแดด
เนี่ยนี่คือได้คีนี่
อันนี้เจอแดด
เตยด่าง นาโกนเวีย
โอ้โห
เออ เอาลูกมันไปสักสองต้นดีกว่า
ตัดเอาเลย
ตัดเลยบอกไม่ต้องขุดบอก
มันก็เหมือนเตยไง เนี่ย ก็ดึงออกไปเนี่ย
เหรอ
มันก็คือเตยนั่นแหละแต่มันเขาเรียกเตย
เอาไปฝังดินเลยนะ
ก็เอาไปลงกระถางลงอะไรก็ได้
ลงกระถางโยม
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데.